สวัสดีครับ คุยเบาๆนะฮะ กับเช้านี้ที่อุทัยธานีนะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับแรมห้าค่ำเดือนสิบสองปีเถาะ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญก็คือเป็นวันสุนัขพันทางแห่งชาตินะครับ ก็นี่นะฮะ วันนี้ป๋าเวทก็มาอยู่ที่บริเวณรอยต่อนะฮะของนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะกับบ้านไผ่งามนะฮะอันนี้เป็น บ้านต้นไม้นะครับ นะครับนี่เป็นบ้านต้นไม้ซึ่งอยู่ในความดูแลของ อ่าป่าชุมชนบ้านไผ่งามนะฮะนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจอย่างไรนะฮะเดี๋ยวป๋าเวทจะ ลงลิงก์นะเอ้ยไม่ใช่ลงลิงก์ลงเบอร์โทรไว้นะฮะที่ ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวลงไว้นะฮะสามารถที่จะมาพักอ่านะฮะดูสัตว์ในกลางคืนได้นะฮะ นะครับไปชมสัตว์ป่าที่ออกหากินตอนกลางคืนได้นะฮะติดต่อได้นะฮะนะครับ นี่ก็คือความสมบูรณ์นะของ อ่า รอยต่อพื้นป่านะฮะมองเห็นป่านะฮะยังมีความเขียวชอุ่ม ครับเป็นป่าเบญจพรรณนะฮะป่าเต็งป่ารังมีป่าไผ่ป่า แซมอยู่มองเห็นไกลก็เห็นเขานะฮะอ่าเขา นางรำนะฮะเห็นอยู่นะเขานางรำนะฮะเนี่ยเขานางรำนะครับ อ่าและบริเวณห้วยแข้งอ่าที่อยู่การเขตห้วยแข้งอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะฮะนะครับอ่านะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นป่าเป็นรอยต่อที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งเพราะตรงนี้เขาเรียกว่า อ่า ป่าทุ่งแฝกนะครับเนี่ยเห็นเป็นเดิมทีมันเป็นไร่นะฮะไร่ชาวบ้าน แต่ทางราชการได้นะฮะได้ขอพื้นที่ นะฮะ คืนเพื่อจัดทำเป็นนะครับ ทุ่งหญ้านะให้สัตว์ป่าที่ กินพืชนะฮะอย่างเช่นพวกช้างพวกเก้งกวางนะฮะวัว แดงนะฮะได้ เป็นแหล่งนะฮะที่จะให้อาหารสัตว์ป่านะครับ นี่นะฮะก็คือนะฮะใครที่อยู่ใกล้นะอาจารย์นี้จะเป็นนะฮะ ไร่ของชาวบ้านนะที่ไร่ข้าวโพดที่ยังเขายังทำนะฮะ พืชผล ทางเกษตรอยู่นะฮะแต่ก็ต้องระวังนะต้องมีมาเฝ้านะเพราะว่าสัตว์ป่าเขาก็จะมากวนหน่อยนะฮะทั้ง ช้างหมูป่านะฮะเก้งกวางวัวแดงนะฮะลิงนะฮะ นะครับทุกอย่างนะฮะกระรอกกระแตนะฮะมาก็ต้องมาดูแลเอานะฮะนะครับ นะครับ นะครับเช้าๆอย่างนี้นะก็ นะครับมาพูดคุยกันแบบเบาๆนะครับกับเช้าวันเสาร์นะฮะมาดูนะฮะบ้านต้นไม้ อย่างนี้นะฮะนี่นะฮะบรรยากาศ บริเวณ ตำบลระบำนะฮะอำเภอลานสัก ของจังหวัดอุทัยธานีนะฮะก็ จะเป็นอย่างนี้นะฮะเราอยู่ในรอยต่อนะของ แหล่งมรดกโลกนะฮะและในวันที่ เก้าที่สิบนี้นะฮะก็จะมีงานนะฮะมรดกโลกห้วยขาแข้งที่จัดที่บริเวณอำเภอบ้านไร่นะครับถ้าใครสนใจก็ จัดไปได้เลยนะฮะที่อำเภอบ้านไร่นะฮะนะครับเดือนนี้นะฮะวันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะอีกประมาณเจ็ดแปดวันนะก็ถึงละนะครับก็ เป็นการ รำลึกถึงนะฮะ นะเรียกว่า พี่สืบนะหัวหน้าสืบอดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะพี่สืบนาคเสถียร ท่านได้นะฮะ ต่อสู้ผลักดันนะฮะในการที่จะรวมสองผืนป่าก็คือ อ่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะฮะกับผืนป่าห้วยขาแข้งรวมกันนะฮะเป็นมรดกโลกนะฮะ อ่าและประกาศเป็นมรดกโลก ทางธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับนะเราก็ต้องรักษาไว้นะ เขาอุตส่าห์เขาอุตส่าห์ลงแรงลงกายลงใจนะฮะยอมสละชีวิตนะเพื่อ ผลักดันนะให้ห้วยขาแข้งเป็นผืนป่ามรดกโลกนะครับฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องรักษากันไว้นะครับเราเป็นคนไทยนะฮะสิ่งดีๆอย่างนี้เราควรที่จะรักษาไว้นะครับ อ่านะครับตอนนี้นะฮะ อ่าก็มาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับ mindset นะฮะสักเล็กน้อย ความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะฮะ เราควรมีอยู่แล้วนะฮะเราทำอะไรถ้าเรามันขาด มันขัดใจนะฮะถ้าทำด้วยใจทำด้วยความที่มันเต็มใจทำที่ทำทำทำด้วยทำด้วยความที่มัน อ่าแบบว่าเอาใจใส่นะฮะดูแล มันก็จะทำให้ อ่าเขาเรียกว่า งานที่เราทำนะมันก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับตัวเราเองนี่แหละครับ นะฮะฉะนั้นแล้ว อยากฝากไว้นะฮะแล้วก็นะฮะ ต่างๆก็ไม่มีอะไรนะฮะถ้าเราเป็นคนที่นะฮะเชื่อมั่นในตัวเราเองนะฮะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในฝีมือของเราเองนะว่าเราทำได้และทำได้ดีด้วย ป๋าเวชเชื่อว่ามันจะส่งผลให้เราทำได้แน่นอนนะครับไม่มีอะไร เกินกว่าโลกใบนี้นะฮะที่เราจะทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจทำ และทำอย่างจริงจัง นะครับไม่ทำเล่นๆนะฮะไม่ใช่สักแค่ว่าทำอย่างเดียวนะฮะ ฉะนั้นแล้วนะก็อยากจะให้หลายท่านนะฮะนะครับก็ลองมองดูนะว่า เรานะฮะอ่อนตรงไหนเราก็เติมตรงนั้นไปนะฮะถ้าเรา อ่าไม่เก่งนะก็สามารถนะฮะดูได้นะฮะในข้อมูลใน Google ใน YouTube ต่างๆนะ เราสามารถที่จะนะครับฝึกเองให้เก่งได้นะฮะ นะครับ มันอยู่ที่ความพยายามนะฮะเอาใจใส่ อ่า ไม่ท้อไม่ถอยไม่น้อยนะฮะไม่อ่าเขาเรียกว่าด้อยค่าตัวเองนะฮะ อย่างนี้แล้วรับรองสบายเลยว่า อย่างน้อยเราก็ต้องทำได้นะครับในระดับของเราเองนะฮะ ของเรื่องมันต้องใช้ ความหมั่นทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆทำซ้ำๆ ทำแบบไม่ ไม่แบบหยุดนะฮะนะครับ บางครั้งเราเดินช้ากว่าเขาเนี่ย นะครับเราอายุเยอะอย่างphaawetอายุเยอะเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ทำนานๆครั้งทำนะมันก็ไม่ทันนะ มันต้องทำบ่อยๆ ทำแบบเป็นประจำ ให้สม่ำเสมอนะฮะ เดี๋ยวมันก็ เป็นเองนะฮะ เก่งเองนะฮะนะครับ เราอย่าพยายามไปยืมจมูก ของคนอื่นหายใจอยู่ตลอดนะฮะเราต้องหายใจด้วย ตัวเราเองนะฮะ นะครับมันจะภูมิใจกว่า แล้วก็ พอเราทำได้นะเดี๋ยวงานมันก็จะพัฒนาเราก็จะต่อยอดไปได้นะครับนี่แหละฮะ จริงๆวันหนึ่งเราไม่มีอะไรมากมายถ้าเราทำ งานประจำของเรานะแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ใน สายงานไหนนะฮะ บางท่านอาจจะมีงานเสริม งานออนไลน์ ทำโน่นนี่นั่นเพื่อหวังให้เกิดรายได้ ก็นะฮะก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะฮะให้ทุกท่านนะฮะสามารถที่จะ สร้างรายได้สร้างมูลค่า จากเครื่องมือที่เรามีอยู่นะจากโทรศัพท์จากโน้ตบุ๊กจากคอมพิวเตอร์นะ ของเราให้มันเกิดเป็นมูลค่าเป็นเงินเป็นทองเป็นคำออกมานะฮะ นะครับนี่แหละคือประโยชน์จริงๆดีกว่าเรามีมือถือ ถือไว้โกโก้นะฮะใส่กระเป๋าโกโก้แต่ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรเลยนะครับแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งอ่า YouTube นะ Facebook TikTok ไอ จี นะครับสารพัดแพลตฟอร์มนะ ทางไลน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างตัวตนสร้างมูลค่าได้ถ้าเราสนใจ นะครับอย่าลืมนะฮะอย่าสักแต่ว่าดูอย่างเดียวนะฮะ อย่าเป็นแต่เพียงผู้เสพอย่างเดียวนะถ้าเราเป็นผู้ส่ง นะ ถ้าเราจะซื้ออย่างเดียวนะเราก็เสียตังค์นะฮะแต่ถ้าเรา ส่งให้เขาเนี่ยเราได้ตังค์นะ นะครับก็ฝากไว้นะลองคิดดูนะว่าเราสามารถที่จะสร้าง เงินได้นะเพราะเงินนะรออยู่บนอากาศเยอะเลยนะฮะบนอากาศเยอะเลยถ้าเราอยู่ที่ว่าเราจะ สามารถที่ว่าจะเอาเงินนะฮะ จากอากาศนี้ ได้หรือเปล่านะฮะก็ คงจะ ไม่ยากเกินนะเราไปได้หรอก ป๋าเวทว่านะฮะถ้าเรามีความตั้งใจอย่างที่ป๋าเวทบอกมีสติปัญญา นะครับ ดูแลกำกับด้วยนะฮะความขยันหมั่นเพียรความพยายามรับรองว่า สุดยอดแน่นอนนะถึงแน่นอนฮะความความหวังที่เราตั้งไว้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะก็อย่าลืมนะฮะถ้ารักก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้ารักถ้าแคร์ก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากป๋าเวทในช่องป๋าเวทนะครับ ก็ฝากไว้ ประมาณนี้นะในเช้าวัน เสาร์นะฮะที่สอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า นะครับฝากไว้ขอบคุณการติดตามนะครับ